เขาว่าแล้วครับพร้อมไม่พร้อมไม่รู้แล้วให้จวด พี่น้องสวัสดีครับผม ได้ยินปั๊บจวดเลยครับผมก็ คลิปนี้อยู่ที่บ้าน สายโท2นะครับตกใจปลาพี่น้องสายโท2นะครับ อยู่บ้านกรวด บุรีรัมย์นะครับ มามีตำแหแล้วครับชาแรกเอ้ยยา มา โอ้โห พี่น้อง สะเทือนสะเทือน มาตรงกลางครับสะเทือนเลย มาเอาดูใกล้ๆตรงนี้ก่อนครับ
ตัวหนึ่งแล้วนี่
อันนี้คนพื้นที่ครับ เลือกวันนี้เริ่มต้นโดยการประเดิมด้วยแหสีออก ไม่เหลืองนะครับ <laughs> โอ้โห ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม ดูครับ ใสใหญ่ใสใหญ่ตะเพียน นี่แต่ใสเกือบโลโอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากตัวนี้ใหญ่มากโอ้ เอาแล้วครับ คนพื้นที่มีอะไรดี <laughs> สาวขึ้นก่อนเขาด้วยครับเร็วมาก ทางไหนซุ่มยุ่มอีก โอ้ปลานินใหญ่อยู่ครับปลานินทางนู้น มาเนี่ยตรงเนี้ยโดนปลาใหญ่เนี่ยรอลุ้นครับตรงเนี้ยโดนปลาใหญ่
นี่กลาง เป็นออกเรือนี่เบิด
มาแถวนี้ครับโอ้โหซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม ยุ่มไม่ยุ่มไม่รู้ซูมไปก่อนซูมซูมโอ้ยโอ้โหตะเพียน มาปลาขยันมันเพียรต้องปลาตะเพียน กินแล้วขยันครับ ขยันทั้งวันและทั้งคืน <laughs> โอ้โห ดูได้ปลามะพร้าวด้วยดู เอาละครับเอาละครับ เมื่อเช้าเจอกันก็บอกว่าหมดไปขวดน้อยยังไม่หายระมูล <laughs> เดินผ่านผมอืออะอืออะก็เลยบอก ยังไม่หายระมูล อย่ามีการหันมาเลด้วยสงสัย วานไปยิ้มไป โดนตัวไหนมา เอาเฮ้ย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 เอาแล้วครับเห็นหางแล้วครับเห็นหางแล้วครับปึ๊บซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้หนึ่งแล้วครับ มีสองหรือเปล่าหนึ่งหรือสองโอ้โอ้ โอ้ เอาแล้วครับเอาแล้วครับซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มซุ่มยุ่ม <laughs> โอ้โอ้เรือแทบจมแล้วโอ้โอ้โอ้มันเกินปุยมุย <laughs> โอ้ เอาขวดน้อยไม่พอแล้วแถมมีขวดไป งาบงาบ <laughs> โอ้ดีดีดีนี่ปลานินตะเพียนใหญ่โอ้ เอา มีแต่ตะเพียนตัวใหญ่ๆเลยครับ
นี่มึงนี่ไหมของท่านวานนี่
นี่
นี่ทั้งเป็น
มาพี่น้อง เบี่ยงซ้ายครับ แสดงว่าแกหนักซ้ายครับ ไปทางซ้ายบ่อย <laughs> อะไรหนักซ้ายผมไม่รู้ <laughs> มีอะไรฮิแล้วทางนู้น
มีคนมาล่องเลยแหละ
มา ผืนที่สองครับผืนที่สองมาไหม ผืนแรกซุมยุมผืนที่สอง ผืนที่สองซูมหายไปไหนยุมไปไหน <laughs> อ้าวหายไปเลยครับ ไหนไหนโอ้ ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่ครับ โอ้ตรงนี้มาอีกแล้ว นี่วุ้ปลานิล เอาลูกมันมาด้วยนี่ พี่น้องเขาเรียกหวานแล้วต้องหวานทั้งครอบครัว
พ่อแม่ลูกตาย
<laughs> หวานมาทั้งครอบครัวเลยครับ จวดนะ อันนี้ คนละ 1,000 บาทครับ30 เพน่าจะขาดเพ2 เพนี่ครับเหมือนตรงนั้นยังว่างอยู่ มัวแต่ตกใจปลาครับตอนแรกลืมบอกว่ากี่คน พี่น้องมาอีกแล้วครับเมื่อกี้นะครับขึ้นเรือโยนไปนู่นครับเมื่อกี้มาตะเพียนตะเพียนตะเพียน โอ้ยน้องมาปลาพันธุ์นี้หายากมันจะออกกลมนิดนึง ตะเพียนกลมครับ <laughs> ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่ โอ้ปลาตะเพียนปลานิลนะครับดู2 ตัวครับแต่ตัวใหญ่ นู่นครับเลาะฝั่งลากขึ้นมาแล้วครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆ นะ ไปแล้วครับ ดูน้ำลึกมากครับ
น้ำหัวบ่เปียกย้อน
<laughs> โอ้ดูครับดูจำลองครับโอ้ ตะเพียนตัวใหญ่มากครับ ใหญ่กว่าคนที่บ้านอีกครับ <laughs> วันนี้คนที่บ้านแม่บ้านไม่มาครับ ธรรมดาจะเจอแม่บ้านมาด้วยครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บพี่น้องมาเงียบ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 แล้วก็โอ้เกือบจะเงียบครับไม่เงียบครับ <laughs> ปลานิล โอ้ปลาขาวปลาขาวอะไรนะเขาเรียกปลาขาวอะไรเนาะ นี่ครับเขาเรียกอะไรครับ ทางบ้านเขาเรียกอะไรทางนี้
ปลาขาวไส้ตันครับเนี่ย
ขาวไส้ตัน ใช่ไหมครับ
ใช่อยู่ปลาไส้ตัน
ปลาไส้ตันพี่น้องแสดงว่าถ่ายไม่ออก ถ่ายไม่ออกเลยเป็นปลาไส้ตัน <laughs> <laughs> ที่ตัวใหญ่ได้เพราะไส้มันตันครับกินไปเท่าไหร่ก็พองพองพอง <laughs> เอาไปเรื่อยแล้วครับ ไปเรื่อยเปื่อยแล้วครับ โอ้พี่น้องเอาเปิดฝาแล้วเปิดฝาแล้วโอ้โหน้ำใสใจจริงโอ้โห ได้สองตัวปั๊บกระดกเลยชุ่มคอ <laughs> เมื่อกี้มันถอดปลาไม่ค่อยคล่องเลยใส่ไปอีกจักเป๊ก โอ้ได้ไปก็หมดอย่างนี้แหละนี่ หมดอีกหลายขวดเลยนี่ถ้าได้กับแกล้มรุ่นนี้นี่ <laughs> เนี่ย มายิ้มตลอดเลยครับไม่รู้เขาโดนตัวไหนมา <laughs> คืออาจจะแบบเอ้ย เฮ้ย
มันโดนพลังใบมาบ่
อ้าวซุ่มยุ่มพี่น้องเอ๋ นู่นลูกสาวครับ เอาชุงยุ่งก่อนแล้วชุงยุ่ง <laughs> เขาชอบพูดตามครับดิ <laughs> ดูครับกองเชียร์ตามพ่อตลอด เอาจำลองได้อีกแล้วครับโอ้แม่ปลานิล <laughs> โอเคโอเคครับ ใหญ่มากใหญ่ นี่พี่น้อง มาอีกหนึ่งแม่ รู้สึกวันนี้ได้แม่เยอะนะครับ <laughs> แม่ปลานิลนะครับ ดูครับหวานเอาลูกมะพร้าวทางนู้นเป็นยังไงครับโอ้ยน้ำบานน้ำบาน หลายตัวเลยครับ ใส่ปลามันไปกินมะพร้าว ดูเนอะดูเนอะบังบังบังอยู่ครับมาเดี๋ยวแกจะโผล่ออกมาบูบ ซุ่มยุ่มเห็นไหมหนู หลายตัวเลยครับ แกบอกบังต้นไผ่แล้วยังสู้ถ่ายให้เห็นอีก <laughs> เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วเขามาเพื่อสิ่งนี้แหละ กินอยู่บ้านมันไม่อร่อย มากินด้วยหากับแกล้มด้วยถึงจะอร่อย เอาดูจำลองนะครับดูจำลองครับรอบนี้จะเข้า ตัวแม่อีกไหม ปึ๊บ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 โอ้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 ไอ้ยะ ตะเพียนครับปลาขยันมันเพียรนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมาไหมครับมาไหมครับมีเพิ่มเติมไหมมีเพิ่มเติมไหม โอ้โห ตัวสามตัวเลยครับ เต็มคาราเบลสายใหญ่ ฮะอะไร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 ยกมือแล้วยกมือแล้วครับ นี่โอ้ โอ้ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มเอ้ย เอา ยกบ่อยก็ได้บ่อยเอายกก่อนยกก่อน <laughs> ยกอีกสักเป๊กนึงก่อนจะได้เข้าที่เข้าทาง <laughs> เดี๋ยวลงจากเรือไม่ได้ เอาซุ่มอยู่ไหมหันซ้ายหันซ้ายหันซ้าย โอ้โอ้ <laughs> แกก็เราอีกแล้ว เอาละครับพี่น้องนู่ ซุ่มยูมอยู่คนเดียวนู่ ตะเพียนนะครับตัวใหญ่มาก โอ้ยกอดมาเลยครับน่าจะใส่2 กิโลแล้วมั้งครับนู่ เอา เมื่อกี้อุ้มมาตัวหนึ่งแล้วครับมีที่แหเพิ่มไหม แอบซุ่มอยู่ข้างกอไผ่อยู่ครับ ปึ๊บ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 หันมาสงสัยจะ โอ้โหมาอีกตัวหนึ่งครับวัด สองตัวใหญ่ครับพร้อมกับซุ่มยุ่มครับไม้ <laughs> เฮ้ย วานฟังแล้วครับ ไล่ข้างไล่ข้างครับเดี๋ยวไปดูแกนะครับสงสัยจะซุ่มยุ่ม มาซุ่มยุ่มตรงนี้หน่อยสิ <laughs> กองเชียร์หัวเราะอร่อยแท้กองเชียร์เนี่ย <laughs> ทางนี้จะมีปลาตะเพียนใหญ่ไหม ตึกตักไหมตึกตักไหม มีตึกตักด้วย มาซุงยุงแล้วซุงยุง นะฮะเดี๋ยวขอดูชัดๆหน่อยเอาไหมสิ <laughs> เขาชอบดูครับ พอเปิดให้ดูชอบพูดตามซุนยุนซุนยุน
กระตุกแล้วครับ
มีกระตุกครับมา ซูมรอครับซูมรอครับ ยุมไม่ยุม ยุมไหม ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้มือสั่นเลยครับไม่ได้ถอน สั่นอยู่นะ นึกว่าสั่นปลาดึงโอ้ มีสั่นมีสั่นนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้ยน้องตัวใหญ่ๆเลยครับ ป๊าด ซุ่มยุ่มของจริงครับทั้งปลาทั้งไม้ นี่ครับมีการรีวิวนะครับหมุนให้ดูหลายรอบด้วย เอาซุยยุยแล้ว ซุยยุย โอ้อยากลงเล่นน้ำเบิร์ดเอา มากัน2 บัตรครับ เอาดูครับไล่ฟังอยู่ครับเหมือนจะมีอะไรตึกตักตึกตักอยู่ที่ไหน ไปไล่ตรงฝั่งที่เขาได้ตะเพียนใหญ่2 ตัวเมื่อกี้นะ รอลุ้นรอลุ้น ปึ๊บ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  ปลานิลครับใสสวยอยู่ครับ เก็บมาเรื่อยๆทีละตัวครับ โอ้ซุ่มยุ่มอีกแล้วโอ้ดู3-4 ตัวโอ้ นี่ ดูครับเวลาพูดซุมยูเนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> เพียนตัวใหญ่มากครับ เอาแหลงแล้วครับ เอาแหลงน้ำหมดแล้วรอลุ้นครับ รอลุ้นว่าผลประกอบการจะเป็นยังไงนะครับผมตะเพียนใหญ่ต้องมีแน่นอนฟันธง เอาละครับแกกำลังรวบอยู่ครับรวบแหแล้วครับ สงสัยรวบเอาลูกมะพร้าวหรือเปล่าครับ <laughs> รอลุ้นกันพี่น้องมันต้องมีอ่ะเชื่อผมเถอะ โอ้ยทางนี้เอาอีกแล้วครับซุ่มยุ่ม3ตัวตรง นี่ครับ ใส่งามๆเลยครับใส่งามๆนี่ครับคนขยันเป็นอย่างนี้แหละครับ <laughs> คนขยันคนขยัน ขยันหวานขยันได้ ทางนู้นครับโอ้อายา ว่ะ พอมีให้ตื่นเต้นครับ ปลาช่อน ครับทำไมโยนทิ้งล่ะครับ โอ้ไอปลาโอ้ยปลาช่อนเหมือนลูกออสนะไอหัวใหญ่ๆนะ <laughs> โอ้ ไอ้ยาวันนี้ใหญ่ครับไอ้ยา เอาแล้วครับกำลังจะรวบขึ้นแล้วครับกำลังจะรวบขึ้นแล้วครับ ฮึบฮึบ ซุ่มยุ่มซุ่มยุ่มโอ้โอ้ไหวไหมครับลูกมะพร้าวไหวไหมครับ <laughs> โอ้ เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ครับ ทั้งไม้ทั้งปลา ไปแล้วครับโอ้เป็นปลานิลครับเป็นปลานิล เดี๋ยวไปดูหน่อยครับ พี่น้องมาดูหน่อยสิ มาดูซุ่มยุ่มหน่อยสิ ปอด
ใช่ล่ะ
ตะเพียนใหญ่หนึ่งปลานิล 4-5 ตัวอยู่ครับ ครับ อ๋อ พอได้พอได้
ว่าไม่โดนเลยนะ
มาพี่น้องวิ่งมาทางนี้แล้ว เขาซ้อนแหเขาซ้อนแหแล้ว มา แหก็กันบ่ จะสอนแล้วครับจะสอนแล้วครับ เม็ดเม็ดครับเม็ดเม็ดอยู่ตรงหน้านี่ โอ้พี่น้องวิ่งมาจากนู่นมา ตวดเด้อ
ดึงอีกเนี่ย
วาดปุ๊บหันมาดูกองเชียร์ก่อน
เสียนมาถึงเนี่ย
ดึงกลางไปหมด
เอาแหครอบเลยพี่น้อง รอลุ้นครับรอลุ้นครับน่าจะไม่ไปไหน โอ้ซุ่มยุ่ม ทมทมเอ้ย ชอบเวลาหัวเราะเนี่ยมันได้ feel มันได้ฟินมากครับ ปลาบึกเหรอ ฮึบโอ้ นี่ครับซุ่มยุ่มปลาบึกมาแล้ว โอ้คนพื้นที่เป็นอย่างนี้นี่เองครับ <laughs> รู้ทางปลาครับรู้แนว บึกครับตัวนี้เป็นบึก ประมาณ น่าจะประมาณ6 โลได้ครับ โอ้ยังไม่ยอมหยุดอีก ยิ่งถอนยิ่งได้เขาว่างั้น ยิ่งถอนยิ่งโดน นี่ครับ เรียบร้อยครับเละแล้ว แหก็โดนบึกจนได้ครับ ไปประมาณ6 โลได้อยู่ครับ 5-6 โล โอ้ได้ตะเพียนด้วย ได้นินอีกโอ้ เนี่ยพ่วงมารุงตุงตังโอ้3 ตัวเลยนู่น3 4 5 ตัวโอ้ได้แม่ด้วยได้ลูกด้วยนี่ โอ้วานเหพรากผู้เยาว์นั่นนี่ได้ลูกมันมา โอ้ โอ้มันไปอยู่ตรงนั้นเองโอ้
เขาบวานด้วย
รุงตุงตังเลยครับ ได้บึกด้วยได้นินได้ตะเพียนรวมกันมาอีก5 6 7 ตัวอีกป๊าด ดูครับโอ้นึกว่าหลุด
บ่รู้ดอก ที่นี่รับรอง
นะพี่น้อง โอ้โดดพอดีเลยจวด <laughs> อุ้ย เสียงหัวเราะช่างบาดใจเหลือเกิน เราลุ้นครับป่านี้ครับ เนี่ย ยังโดนอยู่ครับยังโดนอยู่ครับ2 ตัวนี่ตัวเล็กด้วยหนึ่ง ปลานิลครับตัวใหญ่อีก2 ตัวบาด มันเริ่มเข้าเพลาแล้วครับ ใช้เวลานานหน่อยพี่น้อง
มันกาบงมๆไหลมัน
ไม่งมลงโคลนไล่ๆมันหน่อย นี่ครับ ปาดู ไป5-6 ตัวแล้วมั้งครับปลา ซุ่มยุ่มของแท้ แกลงไปไล่โคลนหน่อยครับเข้าเลย ย่ายังไม่ยอมอีกยกเอายก บอกไอ้ที่อยู่ในขวดน่ะยก <laughs> โอ้หมดแล้วเหรอ โอ้ยกจนหมด ปลาเขาชอบอย่างนั้นเลย ชอบคนไหนหวานแล้วกึมๆหน่อยเข้าทางเลยครับปลาชอบ <laughs> เอาพอดีเลยเย็นนี้น่ะเล็กขวดเล็กน่ะตัวนั้นน่ะ <laughs> ยอ ปลานี้ครับ
ปลาโทน
ดูครับปลานิลขาวแสดงว่าอาบน้ำทุกวันครับตัวนี้ขยันครับ ขยันอาบน้ำถูขี้ใคร เลยขาว
ปลาเรือ
ถู ถูครีมอาบน้ำด้วยไม่ธรรมดานะตัวนี้นี่ <laughs> นานครับเดี๋ยวได้มาอีก3 ตัวนู่น 3-4 ตัวแล้วครับแกลงไล่ แกวานเสร็จแกลงไล่หน่อยๆแล้วก็ค่อยๆสาวครับ มาเห็นเม็ดตั้งนานแล้วเยอยู่ในแหนั่นแหละ เห็นเม็ดอยู่พี่น้องถามว่ามีปลาไหมเฮ้ยมีแหไหมเขาบอกมี แต่ว่าไม่เตะย่า นี่ถ้าไม่เชื่อคนไทยแล้วจะไปเชื่อใครนี่ ป้า <laughs> โอ้โหแบบนี้ต้องเติมอีกสักขวดน้อยครับป้ายิ่งเมายิ่งมัน <laughs> เฮ้ยใครเนี่ยเย้ โอ้เย็นนี้กลับบ้านทางซ้ายมีรางวัล <laughs> ยิ้ม <laughs> ยิ้มอีก ย่า แอบหัวเราะด้วย <laughs> ดูยังสู้ให้นะขนาดป้าไอ้ ปากยังไอ้อันนั้นอยู่นะยังกัดตะกายอยู่ <laughs> พี่น้องเดี๋ยวไปดูบ่อฝั่งนู้นครับมี2 บ่อครับเดี๋ยวให้วานทางนู้นได้ด้วยครับ ครับเดี๋ยวเดินไปดูกันทางนู้นครับ ใครไม่วานฝั่งนี้ก็วานฝั่งนู้นได้ครับเนี่ย พี่น้องก่อนจะดูบ่อฝั่งนี้ครับ ให้ดูบนบ่อที่เราวานกันอยู่นะครับ ใหญ่มากครับ ต่อหัวเสือครับ ใหญ่มากครับโอบหนึ่งอะ มีคนวานไหมทางนี้ นี่พี่น้อง หวานเมื่อกี้ครับชาแรก โดนปลาด้วยโดนไม้ด้วย ปลานี้ยังใสสวยอยู่นี่นี่ เอาเขายังไม่ขึ้นกันมาเท่าไหร่ครับ คือบ่อนี้ก็แล้วแต่ใครจะหวานไม่หวานนะครับฝั่งนี้ รอดูปลาขึ้นครับรอดูปลาขึ้น พี่น้องดูครับดูสายสะไดครับดูสายสะไดครับกึกกักกึกกัก มีลุ้นอยู่ครับมีลุ้นอยู่ครับ ตึกตักตึกตักอยู่ครับ มา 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 มีครับมีกึกกักกึกกักอยู่ครับโอ้โอ้อ๋อโอ้หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ อ้าวไอ้ย่าไอ้ย่า อ้าวนี่ครับ ใครไม่ได้มาวานก็ให้ทีมงานมาวานก็ได้ครับบ่อฝั่งนี้ โอ้เป็นแหดองด้วยครับนี่3 ตัว 4 ตัว เอาได้4-5 ตัวครับ เนาะยังมีปลาอยู่ครับฝั่งนี้แต่เขายังไม่มากันมาเป็นคนสองคน ยังไล่เก็บฝั่งนี้อยู่ครับ เพราะว่าฝั่งนี้เก็บยังได้อยู่ครับ เดินมาลุ้นฝั่งนี้อีกสักหน่อยนึงครับ ไล่ฟังอยู่ครับ ฝั่งนู้นไม่มีใครหวานครับเขายังไม่ไปกันพี่น้องแต่ลองหวานคนสองคนก็ เจอไม้ด้วยแล้วก็ ปลามัน วิ่งกระจายหวานไม่ถูกมัน รอลุ้นครับตรงนี้จะได้กี่ตัว โอ้2 ตัวอีกครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ ใสสวยด้วยครับ ไล่กันเรื่อยๆครับมารอลุ้นอยู่ตรงนี้แหละนี่ พี่น้องดูครับตะเพียนเจอตะเพียนอีกแล้ว ใสใหญ่เลยครับ มารวบแล้วครับรวบเอา ปึ๊บรวบแล้วครับรวบแล้วครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เหลืออยู่กี่ตัว นินหนึ่ง นินหนึ่งนินสามเอาตะเพียนตัวใหญ่ไปไหนเลย เอาเห็นเป็นนินสามตะเพียนหนึ่งเอาสี่ตัว เหลืออยู่สี่ตัวครับ อ้าวสี่ตัวก็รู้แล้วครับพี่น้องเก็บฟังเฉยๆครับนี่ ตัวนี้ใหญ่มากครับตะเพียนมีแต่รุ่นตัวใหญ่ๆเลยดูครับ มีปลาให้เก็บกันเรื่อยๆอยู่พี่น้องใสสวยเลยนะครับ ก็พอได้กันอยู่ครับ ผมก็เอามาฝากกันประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวบ่อหน้าเจอกันใหม่นะครับผมนู่นยังได้อยู่ ลงเก็บอยู่ครับ